สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ เวลาเที่ยงนะคะ ก่อนที่จะออกไปทานข้าวนะคะ คุณผู้ฟังทุกคน วันนี้วันศุกร์อีกแล้วนะ เวลาเดินไวมากเลย เดี๋ยวก็จันทร์ เดี๋ยวก็ศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะออกไปทานข้าวกลางวันนะคะ มี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟัง สับไพ่ไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ วันนี้ไม่มีชื่อ topic เลย ให้ไพ่บอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องของใคร เป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ ขอ3ใบนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณผู้ฟังที่รักของนางฟ้า Random of Love ในวันนี้คือเรื่องอะไร สุ่มนะ Four of Pentacles สี่เหรียญ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือมีคน4คนที่อยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ อาจจะเป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อน หรือว่าเป็นกัลยาณมิตร และก็เป็นคนที่รักคุณค่ะ คนคนนี้นะคะ บุคคลทั้ง4คนนี้นะคะ มีความรักความหวังดีให้คุณ นางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังของนางฟ้ามีคนที่อยู่ในใจที่มีเลข4ในความสัมพันธ์หรือเปล่า ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมษได้ เกิดเดือนเมษาได้นะคะ ตัวคุณผู้ฟังเองนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิต แล้วก็คนคนนี้นะคะ ที่แบบว่ากำลังอยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณผู้ฟัง เขาก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเช่นกันค่ะ ตอนนี้เขารอว่าคุณผู้ฟังจะรับหรือไม่ อาจจะเป็นคนที่แอบชอบ เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่แบบว่าอาจจะแวะมาหาที่บ้านมากดกิ่ง แล้วก็บอกว่ามีกับข้าวมาให้ มีขนมมาให้ มีใดๆเหล่านั้นมาให้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ คุณจะมีคนที่มีเลข4หรือว่าคน4คนเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ ลองรอดูนะคะว่าใครเอ่ย ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่แบบว่าอาจจะโสดด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ ใบต่อไปนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณในวันนี้คือเรื่องอะไร สุ่มนะคะ Page of Cups นอกจากจะมีคน4คนนะคะ ในชีวิตคุณที่อยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วก็เรื่องความรักใดๆก็แล้วแต่แล้ว ยังมีคนหนึ่งคนที่เฝ้ารอขอโอกาสคุณอยู่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มี energy มีหน้าที่การงานหรือว่ามีธุรกิจที่ดี แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ Page of Cups คนคนนี้มีหนึ่งถ้วยที่แบบว่าอยากจะขอสมัครผูกรักผูกใจเป็นคนของคุณคนของใจของคุณ เขาอยากขอให้คุณอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาแอบมองแอบชอบคุณอยู่นะคะ เขาอยากให้คุณรับถ้วยไว้ แล้วก็เขาอยากบอกว่าเขาอะจะจีบคุณได้ไหมหรือว่าขอ ใบต่อไปนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณผู้ฟังที่น่ารัก หน้าตาดีของช่องนางฟ้า Random of Love ในตอนนี้คือเรื่องอะไร สุ่มนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณผู้ฟังที่รักของนางฟ้า Random of Love ในตอนนี้คือ คุณรู้ไหมว่าคนคนหนึ่งเฝ้ารอเฝ้าคิดถึงที่อยากเจอคุณ เฝ้ารอสื่อสารผ่านคุณไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิญญาณ ทางกระแสจิตหรือว่าความฝัน คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวทางไกล คนทางไกล The Chariot ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา หากแม้นว่าอยู่ไกลกันมากอาจจะคนละประเทศคนละทวีปหรือว่าคนละภูมิภาคนะคะ เขาสื่อสารผ่านคุณทาง Manifest ผ่านคุณทางแรงดึงดูดทุกวันทุกคืน คุณรู้หรือไม่ คนคนนี้นะคะ รักห่วงใยแล้วก็คิดถึงคุณเสมอนะคะ อยากมอบอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆ อยากเจอคุณอยากมาหาคุณ แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะติดด้วยภารกิจใดๆเกี่ยวกับครอบครัวของเขา เขาอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วย คนคนนี้นะคะอาจจะเกิดราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิกได้เลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 11 นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดปีขาน ปีขาน ปีจอ ปีกุล ปีมะโรง แล้วก็ปีตัวเล็กๆอะค่ะ ปีอะไร ปีชวดได้นะคะ ค่ะ เขาอยากบอกคุณว่าถึงเขาจะไม่ได้เจอคุณตัวเป็นๆ แต่ตอนนี้ทุกวันทุกคืนนะคะ เขาสื่อสารผ่านทางจิตวิญญาณ เขาสื่อสารผ่านทางแบบว่า คือจะพูดว่ายังไงอะ โอโซอะ ผ่านแบบกระแสจิต ผ่านแบบว่า คือความรู้สึกหาคุณตลอดเวลา คุณอาจจะคิดว่ามีใครสักคนหนึ่งเหมือนแบบว่าทำให้คุณกังวลคอยห่วงค่ะ มีคนคนหนึ่งคิดถึงคุณมาก คนทางไกลอยากเจอคุณมากนะคะ เขาจะหาเวลาและทำทุกวิถีทางถ้าเขาพร้อมเพื่อที่จะเดินทางมาหาคุณ มาเจอคุณนะคะ ในใจเขาตอนนี้ค่ะ มีเรื่องมากมายที่แบบต้องแก้ไขต้องแบบว่าทำให้มันสำเร็จก่อนนะคะ คุณรู้ไหมคะไพ่อยากบอกให้คุณรอนะคะ คุณมีคนทางไกลอยู่ในใจที่รออยู่หรือเปล่าคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณผู้ฟังที่รักของนางฟ้า Random of Love ในวันนี้คือเรื่องอะไร The Emperor เลข 4 ซ้ำ คนคนนี้เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีหลักๆ ก็คือราศีเมษนะคะ ผู้ใหญ่จิตใจดี ระดับแบบว่าเจ้าของธุรกิจระดับแบบว่าน้องๆเจ้าสัวระดับแบบว่าคนมีอำนาจมีบารมีมีแบบว่าบริวารอาจจะเป็นอบต.ผู้ใหญ่บ้านสสนักการเมืองใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือกังวลเรื่องคุณมากเป็นห่วงคุณมากแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีมีบริวารแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีตอนนี้ภาระในชีวิต สรุปก็คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณผู้ฟังที่รักของช่องนางฟ้า Random of Love ในตอนนี้คือ มีคนทางไกลผู้ใหญ่จิตใจดีผู้มีอำนาจบารมีแล้วก็เป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึกรักคนยากพร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้นะคะแต่ในใจเขานะคะคิดถึงคุณทุกวันเป็นห่วงคุณทุกวันแล้วก็อยากเจอคุณทุกวันอยากพุ่งทะยานในความสัมพันธ์แล้วก็อยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่หากแม้ว่าเขาเคยทำให้คุณไม่สบายใจเคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความหมายในชีวิตเขาไม่จริงเลยค่ะตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเขานะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะเสร็จที่จะลงตัวเขาพร้อมที่จะแบบว่าเตรียมการเพื่อมาหาคุณมาเจอคุณนะคะคนคนนี้นะคะชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำได้นะคะแล้วก็มีธาตุลมได้นะคะเขาอยากบอกว่าคุณคือคนเดียวที่เขาคิดถึงแล้วก็ไพ่อยากบอกว่ามันคุ้มค่ากับการรอถ้าคุณจะรอคนคนนี้นะคะเขานะคะในหัวเขามีแต่เรื่องครอบครัวเรื่องคุณพ่อคุณแม่หน้าที่การงานหรือหากแม้ว่าตอนนี้มีใครสักคนในครอบครัวเขาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตกที่ตกราศีเมษชัดๆก็คือดวงของราศีเมษเดือนนี้ไปจนถึงเดือนมีนาก็คือจะมีคนในชีวิตเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะให้คุณแบบว่าส่งไลน์ส่งสติกเกอร์หรือว่าโทรหาเขาถามสารทุกข์สุขดิบเขานะคะคุณผู้ฟังความรักที่ดีคือความรักที่ห่วงใยกันโดยไม่หวังสิ่งใดนะคะแล้วเขาจะตอบแทนให้คุณเขาจะให้คุณเองนะคะขออีกหนึ่งใบนะคะสุ่มนะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณผู้ฟังของนางฟ้า Random of Love ในวันนี้คือเรื่องอะไร The Moon ค่ะ นอกจากเขาจะรักห่วงใยคิดถึงคะนึงหาคุณแล้วก็สื่อสารผ่านคุณทางจิตวิญญาณตลอดเวลาแล้วอะก็ยังแบบแอบส่องแอบมองคุณด้วยการแอบส่องแอบมองคุณมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะคะเขาแบบว่าอารมณ์แบบหึงหวงคุณด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าคุณก็น่ารักใจดีใครๆก็อยากได้คุณใครๆก็อยากแบบว่าคุยกับคุณเขารู้ว่าคุณเหงาเขารู้ว่าคุณอยู่คนแบบทางไกลอะมันไกลกันคุณต้องเหงาอยู่แล้วตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณน่ะจะหวั่นไหวกับใครอะเขาเข้าใจแต่ว่าให้รู้ว่าเขาอะรักคุณมากแล้วก็หึงหวงห่วงคุณเขาเหมือนแบบ ดวงอาทิตย์ที่หรือเหมือนพระจันทร์ที่คอยเฝ้ามองคุณไม่ว่าใครจะแบบว่าทำอะไรกับคุณน่ะเหมือนแบบเขาจะบอกว่าเขารู้นะไม่ใช่เขาไม่รู้นะคนคนนี้น่ากลัวจังเลยนะคะใช้ Meditate แล้วก็ใช้ Wisdom สื่อสารผ่านคุณผู้ฟังด้วยความที่มันไกลกันมากเขาอาจจะแบบว่ามาเข้าฝันคุณผู้ฟังบ่อยๆคุณผู้ฟังอาจจะแบบอุ๊ยทำไมฝันถึงคนนี้บ่อยจังเลยนางฟ้าค่ะเขานะคะสื่อสารผ่านคุณทางจิตวิญญาณในความฝันนะคะเขา Imagine จินตนาการหาคุณเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ฟังไม่รอดนะถ้าเขาเคลียร์อะไรสำเร็จนะเขามาแน่นอนชาวธาตุน้ำค่ะ